สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง ploy boow chanel นะคะ เย้ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆมันผ่านมายัง น่าจะผ่านมาแล้วแหละใช่ไหม วันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่อง ฉันอยากเจอคุณลุงซันต้าคลอส ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง ไปลูกรีบเข้าบ้านกันเถอะ พวกเราเพิ่งออกไปข้างนอกมา ค่ะแม่ เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เอ๊ะแม่คะหนูว่าหิมะมันแปลกๆแล้วนะคะ บ้านเราก็มีหลังคาแต่ทำไมหิมะมันทะลุ เข้ามาในบ้านเราได้ล่ะคะคุณแม่ แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละจ้าลูก งงอยู่เหมือนกัน ไปลูกนั่งลง เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไปหา ดูทีวีก่อน จ้าแม่ เอวันคริสต์มาสเราก็ต้องปลูกต้น คริสต์มาสสิใช่ หืมแม่ หนูอยากได้ต้นไม้ปลอมต้นคริสต์มาสต้นไม้ปลอมมาค่ะคุณแม่ จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอจ๊ะลูก ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าคุณลุงซันต้าจะมาให้ของขวัญเรา เราต้อง ทำคุกกี้ให้คุณลุงซันต้ากินด้วยนะคะคุณแม่กับนมจืดน่ะ โอ้ยคุณลุงซันตรงซันต้าอะไรลูกมันไม่มีจริง อันนั้นมันเป็นแค่หนังเฉยๆลูก แต่หนูว่าต้องมีจริงแน่ๆ ไปไปเดี๋ยวแม่พาไปซื้อต้นไม้ปลอม ไม่ เอ๊ะ เฮ้ย หนูไปดูที่ห้องหนูก่อนนะคะคุณแม่ จ้ะ อ้าวติดติด ดูซิว่ามีไหม นี่ไงอยู่ในนี้โอ้โหปิดก่อนปิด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 ไปปลูกต้นคริสต์มาสกันเย้ ตรงไหนดีนะ อุ้ยลมเย็นเย็นหนาวหนาว ถ้างั้นปลูกตรงไหนดีหน้าบ้านกันแล้วกันตรงนี้นี่แหละ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อาจารย์ ฮือทำไม ต้นสูงจังเลย อืมแต่สวยดีนี่แหละแค่นี้นี่แหละฮ่าฮ่า เอาถุงไปเก็บไปถุงไปเก็บ เหลือคุกกี้จะทำคุกกี้ให้คุณลุงซันต้าเอ้ย ใช่วันนี้แม่ซื้อคุกกี้มาอยู่นี่นา ไปขอแม่เอาคุกกี้ดีกว่ากับนมจืดแม่จ๋าเอาไม่ใช่ผิดห้องแม่จ๋า จ๋ามีอะไรมีอะไรเหรอลูก แม่จะพูดภาษาใต้ทำไมล่ะ โอ้ยดูสิ แม่กำลังดูช่อง ploy boow chanel เพลินๆอยู่เลยโหยน่าสนุกดีนะคะคุณแม่เดี๋ยวหนูลองไปเปิดดูที่ห้องก่อน แฮะไม่ใช่แล้ว หนู จะกินคุกกี้กับนมค่ะ อ่ะ ไปหยิบเอาสิจ๊ะ เย้ฮ่าฮ่าเย้ดีใจจังเลยตื่นเต้นตื่นเต้นนี่เนี่ยเอามานะอยู่ไหนเสร็จแล้วเราก็ นี่นี่นี่เอามาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวคุณลุงซานต้าก็จะมานั่งกินอร่อยอร่อย วางลงไปเลยวางลงไป นี่แน่อะไม่มีคุกกี้เอาขนมปังไปแทนก็แล้วกัน กับชาเขียว เย้วันนี้เราคืนนี้เราจะได้เจอคุณลุงซานต้าแล้วสินะ เย้ เย้เย้เย้เฮ้ยนี่มันก็บ่ายแล้วนี่นา เดี๋ยวไปดูการ์ตูนช่อง ploy boow chanel ก่อนดีกว่า ช่องเขาอะสนุกสนุกฮะ นี่ไม่ใช่ช่อง ploy boow chanel นี่นา นี่มันคือช่องคุณพ่อของน้อง ploy boow chanel นี่นา ใช่ โอ้โห เล่น Free Fire เก่งมากเลยอ่ะ คุณพ่อของช่อง ploy boow chanel หรือว่าพี่ปอยไงไง นี่ก็ช่องคุณพี่เหรอ พี่ของพี่ ploy boow chanel ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เล่นอย่างกากเลยอ่ะ ช่องคุณแม่ โอ้โห สร้างบ้านสวยมากเลย สร้างเก่งจริงๆเลยนะเนี่ยคุณแม่ของพี่ ploy boow chanel เดี๋ยวไปดูลูกสักหน่อย ไปดูลูกดีกว่า ป่านนี้ลูกทำอะไรอยู่นะ ลูกจ๋านอนแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ฮะ นี่มันช่องของน้อง ploy boow chanel นี่นา ลูกก็ดูเหรอ เฮ้ย กลับไปดูดีกว่าโอ้ย ไม่รู้ว่าวันนี้น้องเขาจะลงอะไรบ้างนะ น้องเขายังไม่ได้ลงคลิปเลยนี่นา ตอนกลางคืน ฮะ นี่เราเผลอหลับไปตอนไหนเนี่ย คุณลุงซานต้ายังไม่มากินอีกเหรอ เฮ้ย น่าเสียดายจัง เดี๋ยวนั่งรอคุณลุงซานต้าตรงนี้ก็ได้ คุณลุงอาจจะไม่เห็นเรา ตรงนี้นี่แหละ โฮโฮโฮ วันนี้ไปแจกของขวัญเด็กๆซะหน่อย โฮโฮโฮ โฮโฮโฮ โฮโฮโฮอ้ายตกตกตก โฮโฮโฮ แจกของขวัญเด็กๆสักหน่อยโอ้นี่แน่แจกไปเลย โฮโฮโฮ ที่จริงแล้วฉันต้องมีกวางแต่กวางหายหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้เลี้ยงกวาง โฮโฮโฮ โฮโฮโฮ แจกไปเลย หลายๆกล่องเลย โอ้โหไม่มีบ้านหลังไหน ให้ขนมฉันกินบ้างเลยล่ะเนี่ย ใจร้ายใจดำชะมัดเลย อืมฉันก็หิวเป็นนะเฟ้ย โฮโฮโฮ โฮโฮโฮฉัน นี่ไงบ้านหลังนี้ <laughs> มีขนมให้ฉันกินแล้วสินะ หิวจังเลย จอดใกล้ๆดีกว่า เออ นี่ไง ได้ละ เออโอ๊ยเจ็บชะมัดเลย โอเคเสร็จแล้ว ต่อไปขึ้นไปกินคุกกี้ดีกว่า โฮโฮโฮ ลุงซันต้าจะมากินของอร่อยอร่อยแล้วนะโฮโฮโฮ อืมอร่อยจริงๆเลย งำงำเฮ้ยนั่นไงคุณลุงซันต้าจริงๆด้วย หูโคตรแก่เลยอ่ะ อือ สงสัยตอนหนุ่มๆอ่ะน่าจะหล่อตอนแก่ก็หล่ออุ้ย เฮ้ยแจกครบแล้วสินะกลับก่อนดีกว่า อืมอะไรแวบๆนะ เฮ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนเห็นเราแล้วสินะ ต้องรีบกลับซะแล้วคุณลุงซานต้าจะรีบวิ่งหนีไปไหนอ่ะ คุณลุงซานต้าคะ เฮ้ได้เจอคุณลุงซานต้าแล้วเฮ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยอ้อช่วย ไม่มีใครช่วยคุณลุงซานต้าหรอกค่ะเย้หนูได้เจอคุณลุงซานต้าแล้วดีใจสุดๆไปเลย เฮ้ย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 ลุงซานต้าจะกลับบ้านแล้ว หนูขอไปด้วยไม่ได้ รีบกลับไปนอนเลยนะ ก็ได้ค่ะคุณลุงซานต้าใจร้าย ฮึ ชิ ไอ้แก่เอ้ยเฮ้ย นี่ว่าคุณลุงซานต้าเหรอ ก็จริงไหมล่ะ ไม่ยอมให้เรากลับไปด้วยเลยนอนดีกว่า เฮ้ยเด็กคนนี้นี่ กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนดีกว่า เด็กคนนี้นี่ดื้อจริงๆเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เฮ้ๆคือคุณแม่คะคุณลุงซันตาคลอสกลัวหนูค่ะ เฮ้ย ไม่ได้กลัวนะจ๊ะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ